สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บอีกแล้วแต่ว่าน้อยเดียวหนึ่ง มันบ่หลายเพิ่นว่าเพราะว่างัวงัวงัวมันได้ลูกใหม่งัวตัวน้อยนะ แม่มันทางแม่มันงัวน้อยมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดแล้วมันได้ลูกนะพี่น้อง
นี่หัวซาว
งัวแม่หัวสาว
มาแม่พงคำเลยไหม
งัวบ่กี่ปีหนึ่งนะเนาะมันได้ลูกไวโพด
เพื่อมือพุงงัวพุงงัวฮะ แก้งัวออกฮะ
ต้มสุกเลยพี่น้อง พอดีกินบ่เปื่อยปานใด เด้นมในอู่ฮะ มิวกี้กะก่อนแอวพ่อใหญ่ตัวปวดตัวปวดบ่อยากลงแต่แอว
ลงมาซอยให้ล่าง
ให้เพิ่นเอาไว้ช่วงซ้ำมักกะซาน้อยๆให้พอเพิ่นกินผู้เดียวอยู่นะเนาะ กินรสกินรสกะเทให้มารสหมูกินแล้วมิวกี้ฮะ กินข้าวบ่เกินช่องสามคำดอก ซั่วใส่ผักหอม มันบ่หลายพี่น้องคือโตค่อยเผาเอาอาหารที่ว่าลูกมันสีดำค่ะ ครึ่งหนึ่งก็ยังหลายกว่าตัวนี้อีก ปงให้แน่มันฮ้อนปงตั้งไว้ละ ซั่วใส่พอดีมีผักเสริมที่เราซื้อมากินกับกระปุ่น แล้วก็ผักบัวผักหอมเปรย์เนาะ ซื้อมาบ่ได้ลงแต่แอลพ่อหาซ้ำ ติดแห้งอลีมิวกี้ มันค่ำแล้วพ่อใหญ่มาส่งแม่ใหญ่ไว้ท่าลงใส่บาตรใส่บาตรมื้ออื่นเช้า
พี่พวกยังเพนหุ่งนะลูก
ให้ยังให้พ่อใหญ่อุ้มมันแห้งมืดเลยพี่น้องเอ้ยมาค่ำแล้วเนาะยังพาออกนากับบ่ลงแต่แอวเลย ติดคักขนาดโอเค
ได้นี่ปองเดียวนี่
<laughs> เด้ ที่
ไปกินนมปะ
มักคักน้ำเปรี้ยว
เออไปกินนมเด้อ
เออต้องมีวิธีแนวอยู่อ่ะพี่น้องเอ้ย คนจะกินน้ำเปรี้ยวน้ำชาแพนมักแต่น้ำเปรี้ยวชาแพนนี่ เฮ็ดของชาแพนจะไปเที่ยงกินอยู่ เมื่อวานนี่ซื้อมาให้กินกล่องหนึ่งกับเบิดดูดเบิดกล่อง ป้า ญาติเอารถจากของเพิ่นของตัวเอือกเอือกใส่
บ่ให้เจ้าของกินเลย
<laughs> เร่งฉันจะเบิดกล่องเห็นเมื่อวานเนาะ
กินน้ำแน่
จนเบาว่องรถจนบ่มีเดือ
กินน้ำแน่กินน้ำแน่ กินแน่กินแน่
ว่าใจมันกินถ่ายถ่ายนั่นน่ะ
กินแน่
ใจมันกิน
ค่ะ
ห่านยื่นให้แล้วก็เอาเข้าปั๊บตัวเองอีก
งานมีนมบ่
แล้ว มักอลีนมเปรี้ยวนี่หุ่นเห็ดคือขนาดสลั่นคนเขากินบ่หยุดเลย
กินบ่หยุด
ติดพ่อใหญ่แท้ได้น้ำแม่ใหญ่เพิ่นยังบ่ได้อยาก
กินแน่กินแน่
มามาให้พ่อไทยกินน้ำแม่ไว้
ไปได้คู่มือนี่อยากไปน้ำพ่อใหญ่
กินแน่กินแน่
มาพ่อไทยกินแน่ เล่งใช่เล่งใช่แล้ว
เบาว่องรถแล้วบ่เรือดอก
แนมหาเลยเด้
แน่ไว้
อุ้ยเราว่าเอานมมาล่อคอยแนมหาพ่อใหญ่กินนมอิ่มแนมหาแล้ว ติดคัก
น้ำหาโป่ง
อ้อมก็แซ่บเนาะพี่น้องแต่ว่ามันบ่หลายเขาเฮ็ดอย่างหนึ่งก็แล้วอย่างหนึ่ง อ้อมซะว่าเลิศใช้มะเขือเขาก็หมักกันเด้ อ้อมลงงัว
หิว
รอกับครอบครัว
อืมแล้วแหละ มันบ่ได้หลายปานใด
บ่หายเด้อ
ของแซ่บพี่น้อง
ยอมกินก็ได้
เจ้าเคยชีวิตเป็น
น้ำลายก็บ่คักเนาะน้ำพอดี
วางสักปีที่แล้วยังใส่ได้เลยเหี่ยว
นม
เลย เชื่อมึงที่แถว เหมือนแถวว่า
หอมข้าวคั่ว
ลบไหมลูกลบไหม
ลมได้ไปดิลมถูกกระตุกลงนี่
อิงให้จะอิงอิง
เมื่อกี้เอ้ย
หม้อทั่วน้องงัวพอมึงนี่ตีนของตาวะ
นี่พี่น้อง
โอ้ให้ขักมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยา
ให้ขัก
ยาบุญค่ะบุญค่ะวิกี้กับป่วน
เอาพักลงไปปุ๊บ
กินไรลูกขนมมื้อเช้าหนึ่งกินแต่ขนม
หาน ทำ
ควายน้องควายเนาะตะกี้ป่ะ
มันก็ลอยออกมาน้อยๆนะ
ไม่กิน
เฮิงบ่น้องบ่น้อง
เท่านั้นแหละ
เอามาป้อนแม่นะจะลิ้นนะขนมทำไม หมักกินขนมแบบนี้มันคือ
ขาดผักหอมใน
เบิ่งแดงคอนะ
เพราะเราเคยผักบัว
อืมมีผักเสริมเพิ่น
เสริมความดันนะฮัน
ของบ่แซ่บที่เธอไม่ชอบ
น้องแพรวบ่หมักน้องงัว
อืมไม่ต้องกินดอก
นอกนั้นหมักเปิดนะเฮือน
รู้จักของแซ่บ
มาดีแล้วบ่เปลือง
มันของหายากบ่
มามากิน
คำน้องควายหันลายนะ ปากกาซาใหญ่ๆเลย
ปลาดุกตกปลาดุกมาอื่นแม่จะปิ้งให้กินดอก
ปิ้งปลาดุกมืออื่น มื้อนี้เคลียร์ต้มไก่ไปเบิดละ อีนางกัดใช่ไหมลูกกัดถิ่มปดปด เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเวลากินแล้ว
สวัสดีพี่น้องสวัสดีป้าลุงพ่อชัย
เด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าป้าลุง
ฮ้อนแล้วเพิ่นยังบ่เข้าเฮือน
มาดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้อง
บัดเข้าเฮือนเพิ่นเลยเบิ่งเอาติ๊บข้าวมาทางนี้
ข้าวแรง
อืม
กินอย่างเดียว
พริกป่น
คน
ป่นเพชรว้าว้าอยู่บนน้ำบักพริก
อุ่นเนาะ
บ่แล้วกินบ่ได้
ป่นอึ่งตัวเดียว ป่นอึ่งตัวเดียวบักพริกบักไล่
อืมผมไม่ได้
ไปละปุ่น
อืม แค่ ป่นอึ่งไปแดกเสือจากแกงน้ำไม้เหมือนกันเนี่ย
ยิ้มอยู่ให้อะไรลูก
ไม่ทันแล้วห้องไว้ไว้เลย
ถูกกับพวกนี้นี่ เฮ็ดนะลูก เฮ็ดนะ
แล้วแล้วแล้วล้างมือแล้ว
ภาษา
เอาน้องไปเลยแพ้ว
เอาน้องไปด่วนแล้ว
อืม อืม บ่ได้เป็นวัดบ่ได้เป็นไอบ่
เอาตึงก็แบบ
ยอกหันแป๊บหนึ่ง
เป็นตะกายไหล นะ
เหนียวใช่
อย่าโค้มกันเด้อถีบ
บนนอน
อืม
กันได้
เมื่อกี้ยันนะ
อืมเมื่อกี้ยันได้แล้ว
โค้งกัน
ว้าวนอนนี้
เอาน้อยมุ่งม้าหมักเลย
มันเหมาะเจาะเด้แบบว่านอนลิ่นกับนอนมันแป้นแล้วมันบ่คักเลย
กินข้าวแล้วพี่น้อง
อืม
ที่อาบน้ำ
อืมหนาวแล้ว
ข้างงามนะ
คุณจะตก
จนห่อนพอฮะ
อืม
มันป่ง
คุณจะตกอีกบ่
ถ้าแพ้ถึงกินก่อน
ลุกอยู่
ตัว ตกอีกเอง
โอ้ย
อืม แพ้สองอันสามอัน
เหมือนนะคะ
อืม
กินยำผักบัวแล้ว
มันขับไปได้เนาะ
อืม ดกไปเลย
สูง
แม่เป็นยาพี่น้อง
เป็น
คืออยู่ห่างเออถ้าขึ้นเขาอาบน้ำเพิ่นก็ ก็อยากนอนบ่ต้อง
จะแพ้คืนนะบ่
กินอิ่มจนเอื้อนว่ายังไง ข้าวในเรื่องจากนอน
อืม
เราแพนกินเจียวปลาแดกก่อน เริ่มไปกินแล้วพี่น้องน้องแพ้มันกับบ่หมักบ่หมักน้องงัว
หมูจากของแซ่บน้องแพรว
คนชิมหมูข้าวเดียวกัน
ใจดูแต่มันบ่แซ่บสำหรับเขา
คนบ่หมักเลย
แล้วแต่คนหมักเลยบางคนก็บอกกินเลย
อืม บางคนก็กินเลยนะ อืม
เหมือนจับ
อืมอันตะกร้าข้างหน้า หอมเลยอาบน้ำให้นั่งก่อน อ๋อมันก็แซ่บอ่ะเนาะ
อืม อ๋อมันเลย
เลยมะเขือ มันเจ็บมันชอบทำตอนน้อยๆค่ะ
มันยังมันต้องเห็ดอย่างไรนี่ต้มหวาน ต้มหวานเชื่อม น้ำตาล
ลายมือกันไม่ยกนะ
ใส่มือมือเนาะ
อืม มันเป็นอันอันนั้นเนาะ
แกะ แล้วก็ช่วง น้ำตาล
เขาเย็นได้เจ็ดมือ น้ำข้าวปุ้นนะคะจะเย็นบ่หรืออุ่น เขาจะเย็นเลยมั้งนะ มันเย็นเลย
อุ่นบ่รอด
ฮะ
อุ่นแล้วต้องเอาเข้าตู้เย็น
อุ่นแล้วบ่รอดหรอวะ อุ่นแล้วป้าไว้ข้างนอกมันบ่รอด
บ่ร้อนเอาเข้าตู้เย็นแล้วก็จะอุ่นเลยเข้าตู้เย็นเลยนะ เอาเข้าเอาเข้าเลยแล้วมันเย็นแล้ว
อืมอืมอืมตักเข้าตู้เย็นแล้ว
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเพราะว่าก็กินอัน ข้าวปุ้นไปก่อนหน้านี้เนาะหิวข้าวแห้งเว้นก็กินข้าวปุ้นก็เลยหิวข้าวไว้ โอเคพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเด้อพี่น้องไปพาหาน้ำมิวกี้กันไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
ไม่ดีเด้อพี่น้อง